เจ๊ เมื่อกี้ฉันสั่งผัดกะเพราหมูสับดิไม่ใช่ผัดผักรวมหมูสับแบบนี้
อ่ะ สามสิบห้าจ้า จ้าขอบใจนะ
เอาอะไรดีจ้าร้านเจ๊เข็มเอง ฉันเอากะเพราหมูสับที่หนึ่งค่ะ กินนี่นะคะ
ได้จ้ะไปนั่งรอก่อนนะ
ค่ะ เจ๊ เมื่อกี้ฉันสั่งผัดกะเพราหมูสับดิไม่ใช่ผัดผักรวมหมูสับแบบนี้
ผัดผักรวมที่ไหนนี่เนี่ยมันผัดกะเพราก็มีหมูสับแล้วก็มีกะเพราเนี่ยไม่เห็นเหรอ
โอ้ใส่ผักเยอะขนาดนี้นี่กะจะลดต้นทุนหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยกินผักเยอะๆมันมีวิตามินรู้ไหมใส่หัวหอมใส่แครอทใส่ถั่วฝักยาวเนี่ยเพิ่มความอูมามิโอ้เพลงเขาก็บอกอยู่เพราะเอาแครอทมาฝากอยากให้คุณได้กินผักมีวิตามินโอ้
โอ๊ยยังไงฉันก็ไม่กินอ่ะใส่เยอะมาขนาดเนี้ยรู้ไหมต้นตำรับอ่ะมันมีแค่ใบกะเพรากับหมูและดูดิใส่มาเยอะผัดผักรวม
อุ้ยได้ยังไงอ่ะฉันผ่านมาแล้วก็ต้องกินไปสิเอออุ้ยนี่อย่าบอกนะว่าลูกค้าสมัยเนี้ยชอบดูรายการเชฟกระทะหลุดบ่อยโอ้ไม่งั้นก็เอาตำรามากางให้แม่ค้าเลยสิว่าทำไงฉันเนี่ยกินอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆก็ไม่มีลูกค้าคนไหนมาว่าเลยนะตอนฉันผัดให้ก็มีแต่เธอคนแรกเลย
ก็ตั้งแต่เด็กอ่ะฉันก็ไม่เคยกินแบบนี้ฉันกินแต่แบบดั้งเดิมอ่ะรู้จักไหมเจ๊ทำแบบเนี้ยรู้ไหมวงการผัดกะเพราสั่นคลอนหมดแล้วเนี่ย
โอ้นี่ว่าฉันเหรอ
เจ๊
อ๋อ
ขอกะเพราหมูสับหน่อย
โอ้ไม่ต้องอะมานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนมาช่วยเคลียร์เจก่อน
ยังไงฉันก็ไม่กินอ่ะ
อ้าว
เออ
ลินมากินร้านนี้เหมือนกันเหรอ
ก็ใช่นะสิฉันน่ะสั่งผัดกะเพราหมูสับหนึ่งดูดิเจ๊เขาอ่ะใส่ผักใส่อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะฉันนึกว่าผัดผักรวมมิตรสิ
โอ้ยพ่อหนุ่มเจ๊อะก็เป็นคนจิตใจดีอยากให้ลูกค้าทุกคนได้กินของอร่อยอร่อยราคาถูกปริมาณเยอะๆเจ๊ก็เลยใส่ผักให้เยอะๆแต่นางหนูคนเนี้ยกินไม่เป็น
หยุดทั้งสองคนเลยครับ เจ๊ นิยามของผัดกะเพราของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ บางคนอ่ะก็ชอบใส่หมูสับและใบกะเพรา ส่วนบางคนอ่ะก็ชอบใส่ผักลงไปด้วยเพื่อเพิ่มปริมาณ เนี่ยถ้าลินเขาไม่อยากกินอ่ะเจ๊ก็แค่ทำใหม่ให้เขาก็จบปะ
โอ๊ยแต่ฉันทำมาให้แล้วร้อนๆเนี่ยฉันเป็นแม่ค้ามีจรรยาบรรณฉันไม่เสิร์ฟอาหารเย็นหรอกนะเจ๊ผัดมาร้อนๆแล้วใครจะกินต่อ
เอาอย่างนี้แล้วกัน อันเนี้ยเดี๋ยวผมกินเอง เจ๊ไปทำให้ลินใหม่เลยครับ
ทำมาใหม่เลยนะไม่งั้นน่ะฉันคงกินไม่ลงหรอก
ดีนะคนนี้ไม่เรื่องมากเหมือนเธออะเอาอะไรนะ
เอาผัดกะเพราใส่หมูใส่ใบกะเพราใส่พริกเยอะ
ขอให้อิ่มแล้วกันนะกินแค่นั้นน่ะ
ๆอิ่มแน่นอนค่ะ ชอบต้นตำรับอ่ะ
อย่างนั้นอันนี้เราขอนะ
เออหนึ่งนั่งกับเราก็ได้นะ
ได้
เออหนึ่ง ผัดกะเพราแบบนี้จะกินได้เหรอ
กินได้สิ ต้องมากินร้านนี้บ่อยนะ
เรานี่กินไม่ลงหรอกผัดกะเพราอะไรใส่ผักเยอะแยะเลยอ่ะ เออแม่ค้าเป็นไรคะ
อ๋อคันคอ
อ๋อ เอาน้ำผึ้งมะนาวไหมคะ
ไม่เอาเดี๋ยวก็หายแล้ว
สเต็มซิลก็มีนะ
ไม่เอา
เนี่ยรินเราจะบอกให้นะอร่อยมากเลยนะเนี่ยลองชิมไหม
ไม่ดีกว่า เราชอบผัดกะเพราของแท้
แล้วแต่ละกันลองชิมก่อนนะ
อืมกินได้โอ้ได้เยอะดีนะคะเจ๊
อืม
โกรธอะไรฉันหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ได้โกรธเลย
ไม่ได้โกรธเนาะเดี๋ยวถ้าฉันชิมแล้วมันอร่อยนะ เดี๋ยวฉันจะรีวิวให้ จะได้บอกว่าร้านเนี้ยมีกะเพราของแท้
เออ
แล้วก็มีกะเพราของปลอมด้วย
เออของปลอม
เอามาเถอะค่ะฉันกินได้
นะเจ๊
อิ่มเนาะ
อิ่มมากเลยเจ๊
ได้เยอะด้วย
อืม
แล้วของฉันน่ะให้เยอะขนาดนั้นน่ะเจ๊คิดพิเศษหรือเปล่า
โอ้ยนั่นน่ะธรรมดานั่นน่ะ
อืมเนาะนี่จ้ะโกรธอะไรฉันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้โกรธจะไปโกรธลูกค้าอย่างเธอได้ยังไง
อืม
เนาะ
ยังไงก็ขอโทษเจ๊ด้วยนะพอดีว่าฉันน่ะไม่เคยกินผัดกะเพราปลอมเคยกินแต่แบบผัดกะเพราของแท้อะ
เออไม่โกรธหรอก
งั้นไปก่อนแล้วนะเจ๊
อืมเออมาบ่อยๆนะมาบ่อยๆเผากรอบ
เจ๊ครับเจ๊ครับ
เออ
เอากะเพราหมูสับนะครับ
อืม
เฮ้ยเจ๊ครับผมเอาเป็นหมูชิ้นดีกว่าครับแล้วก็เอากระเทียมหนึ่งเม็ดพริกสองแล้วก็ซอสซีอิ๊วหนึ่งหยดนะครับเฮ้ยเปลี่ยนเป็นซอสซีอิ๊วเป็นซอสซีอิ๊วดำดีกว่าครับแล้วก็ซอสหอยหนึ่งช้อนน้ำปลาหนึ่งหยดครับพริกไทยใส่น้อยๆนะครับเดี๋ยวเผ็ดแล้วก็เจ๊ครับใบกะเพราอ่ะไม่ต้องใส่นะครับ
เอ้ามันจะเป็นผัดกะเพราได้ไง
เอ้าแต่มันก็ผัดเหมือนกันได้นะครับ
โอ้โอ้งั้นนะเองจดแล้วกันค่ะลืม
เดี๋ยวนะอันนี้เจ๊ทำจริงเหรอครับ
เออนะสิปลูกเรือนก็ต้องตามใจผู้อยู่ทำอาหารก็ต้องตามใจคนกิน
เจ๊ครับผมพูดเล่นไปงั้นแหละครับผมเอาเหมือนเดิมนะครับ
นี่เห็นเจ๊เป็นเพื่อนเล่นเหรอ
อ๋อไม่ครับเหมือนเดิมนะครับเจ๊
เด็กนี่
เอ่อเจ๊ครับ
เออ
เดี๋ยวผมขอกะเพราผักรวมเลย
เหมือนเดิมเนาะได้นี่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 วันเนี้ยเจ๊มีกระหล่ำดอกโอ้แอดเพิ่มไหมล่ะเจ๊ไม่คิดเงินนะ
อันเนี้ยใส่มาด้วย ผมมาชอบเมนูพิสดารอยู่แล้ว
ได้
ขอพิเศษเลยนะ เร็วๆผมปวดท้อง
พิสดารว่ะเจ๊ก็ทำปกตินะ
เร็วๆเร็วๆไม่ต้องบ่นเยอะ
เออโอ้ยต่อให้แกอมพามาพูดอ่ะฉันก็ไม่เชื่อหรอกนะ
คำก็บ้านนอก สองคำก็บ้านนอก ถ้าคุณไม่อยากได้ที่ดินผืนเนี้ย คุณจะติดต่อผมมาซื้อทำไม
นี่แก คนสวนน่ะ คุยกับฉันหน่อย
คุณเรียกผมเหรอครับ
เออสิ แกรู้จักเจ้าของที่ดินตรงนี้ไหมพอดีว่าฉันนัดกับเขาไว้ว่าจะซื้อที่ดินตรงเนี้ย
อ๋อ ผมเองครับที่เป็นเจ้าของที่ดินตรงนี้
น้ำหน้าอย่างแกเนี่ยนะเป็นเจ้าของที่ดินมูลค่าสิบล้าน ต่อให้แกอมพระมาพูดอ่ะฉันก็ไม่เชื่อหรอกนะ
ทำไมคุณพูดแบบนี้กับผมล่ะครับ
ก็มันจริงนี่ ไม่ดูสารรูปตัวเองเลยเนาะคนรวยที่ไหนกันเขาแต่งตัวกันแบบนี้อ่ะถ้าแกเป็นเจ้าของที่ดินผืนเนี้ยฉันไม่เป็นมหาเศรษฐีเลยเหรอ
แต่ถ้าคุณอยากได้รายละเอียดผมบอกคุณได้นะครับ
คนสวนอย่างแกเนี่ยนะ จะไปรู้อะไร ฉันไม่ถามหรอกเสียเวลา
ครับ
ฮัลโหลเมื่อไหร่จะรีบมาเนี่ยรอจะลากงอกแล้วนะ
ขอโทษค่ะคุณเข็ม พอดีว่าฉันรถติดนะคะ เดี๋ยวจะรีบไปนะคะ
ไม่ต้องมาแถเลยนะคุณนี่ฉันรอมานานแล้วนะ รู้ไหมว่าเวลาฉันมันเป็นเงินเป็นทองเนี่ยเมื่อไหร่จะมาถึงคะ
เดี๋ยวฉันจะรีบไปนะคะคุณเข็ม
ให้ไวล่ะไม่งั้นฉันเปลี่ยนใจไม่ซื้อที่ดินตรงนี้ด้วย
ค่ะค่ะ
หงุดหงิดจริงๆนะ
คุณเข็มสวัสดีค่ะ
โผล่หัวมาแล้วเหรอทำไมปล่อยให้ฉันรอนานถึงขนาดนี้เนี่ย
ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะคุณเข็ม คุณหนึ่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณลิน
แล้วนี่เป็นนายหน้าไปไหว้คนสวนทำไม
ต้องมีเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยค่ะ คนนี้คือคุณหนึ่งค่ะ เขาเป็นเจ้าของที่ดินผืนนี้เอง
ฮะ เจ้าของที่ดินเหรอ นี่คุณล้อฉันเล่นหรือเปล่า
ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะคะ เพราะว่าคุณหนึ่งอ่ะ เขาเป็นถึงเจ้าของสวนลำไยที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ และอีกอย่างหนึ่งเขาก็มีรีสอร์ทอีกตั้งหลายแห่งเลยนะคะ
คุณลินครับ ผมว่าคุณไม่ขายที่ดินตรงนี้ให้แล้วนะครับ
ไม่ขายได้ไงอ่ะฉันอุตส่าห์เสียเวลามาถึงที่นี่เลยนะ
ก็ไม่อยากขายให้กับคนใจคับแคบและดูถูกคนอื่นแบบคุณไง
ไม่ขายแล้วจะติดป้ายหาพระแสงอะไร
ที่คุณคงจะขาดความอบอุ่นสินะ พ่อแม่ไม่รักเหรอ ถึงได้มาเรียกร้องความสนใจจากคนอื่นแบบเนี้ย
เออฉันไม่ซื้อก็ได้ ที่ดินผืนเล็กนิดเดียวแต่ขายโคตรแพงแบบเนี้ย ลิน
คะ
ช่วยหาที่ดินผืนใหม่หน่อยเอาแบบสวยๆแล้วก็แพงกว่านี้
ฉันต้องขอประทานโทษจริงๆนะคะ ฉันคงหาที่ดินผืนใหม่ให้คุณเข็มไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าคุณเข็มยังเป็นคนชอบดูถูกคนอื่นเขาแบบนี้
นี่แกกล้าปฏิเสธฉันเหรอ ฉันมีเงินนะจะเอาไม่เอา
ฉันก็อยากได้เงินนะคะคุณเข็ม แต่ถ้าต้องร่วมงานกับคนขี้เหวี่ยง ขี้วีนแบบเนี้ย ฉันกลัวว่าตัวเองจะเป็นโรคประสาทก่อนนะคะ
คุณเงินอ่ะ อาจจะสามารถซื้อทุกอย่างได้ก็จริงนะ แต่ไม่สามารถซื้อความเป็นคนได้หรอก คุณอ่ะ รีบออกจากที่ดินตรงนี้เลยนะ ก่อนที่ผมอ่ะจะหมดความอดทน
เออ ก็ไม่อยากอยู่นักหรอกกระจอกมากที่ดินตรงเนี้ย
คุณหนึ่งคะ ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ ที่ลูกค้าฉันมาพูดจาดูถูกคุณหนึ่งแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณลิน ผมไม่ถือสาหรอก แต่ดีแล้วครับที่คุณอ่ะไม่ได้ร่วมงานกับเขา ถ้าผมขายที่ดินตรงนี้ให้กับเขาไปอ่ะ ผมคงเสียใจมากๆเลย
ค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเข็ม เป็นไงครับ ที่ดินผมถูกใจไหมครับ
ก็สวยดีนะ แต่ว่าลดให้หน่อยได้ไหมอ่ะ มันติดกับโซนบ้านนอกอ่ะ
ผมคงลดให้คุณเข็มไม่ได้หรอกครับ ที่ดินผืนนี้มันต้องกว้างและอีกอย่างหนึ่งอะติดถนนใหญ่ด้วยนะครับ ราคาร้อยล้านนะผมว่าเหมาะสมแล้วครับ
ร้อยล้าน ที่ดินบ้านนอกอย่างเงี้ยเนี่ยนะคุณ ฉันว่าสิบล้านยังแพงไปเลยนะคุณ
นี่คุณเข็มคำก็บ้านนอกสองคำก็บ้านนอก ถ้าคุณไม่อยากได้ที่ดินผืนนี้คุณจะติดต่อผมมาซื้อทำไม
ก็เพราะว่าฉันสงสารไง เห็นว่ามันเป็นที่ดินรกร้างก็เลยมาช่วยซื้ออ่ะ
คุณไม่ต้องมาสงสารผมหรอก ผมมารวยอยู่แล้ว ผมจะบอกอะไรให้นะ ที่ดินผืนเนี้ยมีคนสนใจอยากจะซื้อเยอะแยะ สรุปผมไม่ขาย
ไม่ขายเหรอ เออ เดี๋ยวฉันไปซื้อที่อื่นก็ได้เว้ย ทำไมไม่มีใครขายเลยเนี่ย คุณนิด